Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday, Happy birthday to ยายต่อยติง
ไม่ต้องก็ได้
สาธุ
หนูอ่ะเป็นคนวางแผนมาทุกอย่าง
เออเอา
เออ
ตั้งแต่ตอนที่เป็นวันเกิดยายแล้ว
พูดพูด โอ้โห
เออรอแล้ว
อันนี้
วางแผนทำไม
รออีกใช่ไหม
คือเซอร์ไพรส์วันเกิดยายย้อนหลังนะคะ
วางทำไมแผน
ย้อนหลังไปกี่ปีคะ
อะไรนะ
ย้อนหลังไปกี่ปีเออได้ยินว่าโอ๊ย
100 ล้านปีนะ
ไม่เกิดวันไหน
ยายเกิดวันที่3 พฤษภานะคะ ตอน
หึ
ยายโบเก้ไปเที่ยว
ไปเที่ยวที่ไหนคะ
คุณยายไปเที่ยว
ลาสเวกัส
ลาสเวกัส
ลาสเวกัสร้อยเอ็ดแองเจลิสเหรอ
ลาสเวกัส ใช่
โอ้โหเหรอครับก็เลยเตรียมนี้มาให้ใช่ไหมเตรียมตั้งนานวางแผน
ใช่ไปซื้อเมื่อวานนะ
โอ้ยอย่าไปใกล้ผมยายเลยเรื่องไม่จวดเลยนั่นนะเอาอวยพรยายก่อนหนูเป็น
ขอให้คุณยายมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้ลูกหลานนานๆค่ะ
โอ้ไม่ได้เตรียมมานะยายพูดจากใจแล้วนี่เพราะว่าท่องแบบนี้ทุกปีหมดเลย
สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะขอให้คุณยายหายวันหายปี
ห่วย
ขอให้โบเก้และสุขโบเก้และครอบครัวโบเก้พ่ออ้ำแม่บุ๋ม มีสุขภาพพลามัยสมบูรณ์แข็งแรงอย่ามีเจ็บมีไข้ นะ ทำอะไรก็ได้แต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต เดินทางไปไหนก็ให้ปลอดภัยกลับถึงที่จุดหมายปลายทางด้วยความปลอดภัย
คุณยายเอามือแตะหัวหลานให้หน่อยตบตบตบเอ
ทำงาน ทำงานก็เรียนหนังสือเก่งๆพ่อแม่ไป
อนั่นแหละนั่นแหละ บุญรักษา
ทำงานก็ให้ มีเงินเดือนขึ้นปีละขั้นสองขั้นได้เยอะๆนะ
โอ้
โบเก้ก็เรียนหนังสือเก่งๆ ร่ำรวยยามพ่อแม่แก่เฒ่าจะได้พึ่งพาอาศัยโบเก้ต่อไปวันไปข้างหน้านะคะสาธุ
สาธุสิคุณยาย ให้พรก่อน
ค่ะ
ไม่
โอ
ทำไม้อะอะไร
คุณกล่าวเดี๋ยวนะเค้ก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 
เอา เอายาย
ไอ้ข้าว
อ๋อไม่อ๋อไม่มีลมเลย
ไม่มีลม
ไม่มีลมเลย
หนึ่งเดียวพ่อบอกเอาเทียนหนึ่งเดียวถ้าหนูจะปักตามอายุยายนะหนูคิดเอาว่าเทียนจะกี่แท่ง้
โอ เทียนเต็มนะคะ
นะฮะ
ให้คุณยายสุขภาพแข็งแรงนะจ๊ะ
เออ เต็มเต็มจ้าสาธ
นะฮะ
ขอให้หา
เ
ุ
ยไวๆเดินได้ไวๆเป็นร่มโพร่มไทรลูกหลาน
พื่อนไปวางแผนมาเมื่อวานได้ยายดูสิ
นานๆน
โอ
จ้า
ะ
้สุดยอดมากเลย
สาธุเช่นกันเช่นกันเช่นกัน
ให้ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งด้วยค่ะ จะได้แบ่งลูกด้วยนะ
โอ้อันนี้
สาธุเช่นกันเช่น
อันนี้
ไม่
คือ
กันเช่นกัน
ค่อยจะเลยนะ
อันนี้คือผู้ใหญ่นะครับผมผู้ใหญ่ยืนนะฮะเด็กนั่งนะครับ
หยุดทำงาน อันนี้คือเห็นไหม HBD สุขสันต์วันเกิดนะ
โอ้โหทำอะไรล่ะเตรียม
อ๋อ ทำ
แล้วก็
ทำเหรอ
มี
ตายแล้วมันโอ้ทรมานยายแทนที่จะให้ไปเบิร์ดยายบัดนี้เอา
อืม คุณยายเป็นนางเอกเลย
อะไรบัดนี้โอ
คุณยายเป็นนางเอกเหรอ้
บัดนี้เอาดีลูก
โว้
โอ้ยอะไรอ่ะ
โอ้มีห่อของขวัญบัดนี้เอา
อะไรอ่ะ
มีของขวัญให้บ่
อืม
ทำไมเยอะจังอ่ะ
เนาะ
ไหนมีอะไรบ้างมีกล่องอะไรบ้างห่ออย่าบอกนะว่าห่อเอง
มีกล่อง ห่อเองทุกอย่าง
โอ้พอเห็นภาพกล่องพ่อก็รู้แล้วว่าห่อเอง <laughs> ไม่ได้จ้างหรอก <laughs> เอาจริงๆเนี่ย
แล้วก็นี่กล่องใหญ่สุด
ห่อด้วยใจใช่ไหม
อืม
Happy Birthday HBD สุขสันต์วันเกิดให้กันนี้คือภาพยายค่ะจะดู
โอ
อืม
ภาพยาย้สีสวยมากเลยนะ
เป็นม้าโพนี่เหรอลูก
นะ
มานี่จะโผล่นี่เลยนะ
โอ้
โอ้โหไหน
เป็นม้าโพนี่
แล้วก็มีสุขสันต์วันเกิดคุณยายนะคะจากครอบครัวค่ะ
โอ้ทำไมของเยอะจังล่ะให้ยาย2 ชิ้นเหรอลูก
ใช่เดี๋ยวให้ยายเปิดอันนี้กันก่อน
เอาเลยครับเอาอยากทำอะไรก็ทำเชิญเลย
อย่าเปิดเลย
อ้าวตายแล้ว เอาเก็บแบบฝรั่ง
อะไรอ่ะ คุณพ่อยังไม่รู้เลยเดี๋ยวว่าคืออะไรคุณยาย
โอ้ทำไมมันยาก
มันคืออะไร
พาลิโปโบไอโอติกค่ะ
โอ้ยาเสริมจากครอบจักรวาลจากคุณแม่ใช่ไหมลูก
โอ้ยา นะ โอ้เจริญเจริญ
โอ้คุณแม่ซื้อมาแล้วก็ให้ยายต้องกินด้วยใช่ไหมครับผม
เฮ้ยยายจะทำนี้สันนี่เห็นไหมมี SBD โยเห็นไหมทุกคนยายได้พวงมาลัยราคา 1,000 บาท
เอาเปิดให้ดูซิเปิดให้ดูซิยาเป็นไง
โอ้ ก็คือแพ็คเองแล้วก็แกะเองนะเพื่อนๆไม่เคยเห็นที่ไหนมาก่อน ระวังมือระวังมือ
อย่าพูดแบบนี้สิคะ
ดูแพ็คเองแล้วก็แกะเองครับเปิดเลยเปิดเลย
นะ อะไรอ่ะ
เอาหายไปแล้ว
โอ้ยไงเปิดเลย
หนังสือข่าวแล้ว
อ๋อ มันคืออะไรล่ะลูก โอ
ไงมันอยู่ข้างใน
้
โอ้
โอ้
สาธุเจริญเจริญ
อะไรอะไรอ่ะ
เอาเงินเหรียญ10 ให้
เจริญเจริญ
อะไร
ยายโอ
เจริญสิบเลย
อะไรรัชกาลที่9หรือเปล่า
รัชกาลที่ 9 ด้วย
ร 9 หรือเปล่า
เก้าเก้าก้าวหน้า
ร9 ไหม
พ่อ
โล
เจริญ
ก็ว่าอยู่เมื่อ
9
โอเค
เช้า
เจริญ
เหรียญ 10
ร 9
ก้าวหน้า
พ่อหายไปไหนพ่อก็งงอยู่
ปกปัก ปกปักรักษาคุณยายนะเขาบอกให้
ดาวบ้าไปเก็บไว้
โอ้สาธุเก็บไว้เก็บไว้เจริญเจริญ
เก็บไว้เก็บไว้
อันสุดท้าย
สุขแล้วก็
ก็นึกว่าให้ยายสัก 1,000 2,000 บาท10 บาท
ไม่มีตังค์แล้วอ่ะ
โอ้ตังไปเที่ยวหมดแล้วเหรอ
จะไปซื้ออะไรไม่รู้ครับ
ไม่รู้ ไปยายยายโชว์ทุกคนก่อนว่ามันโอ๊ยยายได้แกะพังหมดเลย
ไปซื้อกล่องสุ่มละ เอาเลยเปิดเล
โอเคก็ช่วยยายหน่อยด
ย
นี่
ิ
เอาคุณยายเอาออกเลย
อะไรของขวัญแต่ละอย่างพ่องงมากเลยกับลูก
ของคนอะไรเยอะจังอ่ะ
อะไรอ่ะเอาอัลบั้มรูปก็มีวันนี้พ่อเห็นแล้ววันนี้โอ้อัลบั้มรูปอะไรนะ
โอ้ โอ้
เปิด
รูปอะไรเอา
ว้ายว้ายว้ายฟอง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 
ไม่มีมันเป็นซองธรรมดาไม่เป็นไรครับ
โอ้
คืออะไรอ่ะลูก
โอ้อัลบั้มไปเที่ยวเดี๋ยวนี้
คืออะไร
โอ้
โอ้รูปพ่อเอาไปอัดในอัลบั้ม
โห เออ
ทีวีคาเมล่าก็เอามาเป็นของขวัญให้ยายอะไรนี่
เออ เออ เอาให้คุณยายดูให้คุณยายดู
ออก เอาไว้ให้เปิดดูเหรอลูก
ใช
เออให้คุณ
่
โอ้เพราะว่ายายอาจจะดู
ยายเปิดดู
iPad ไม่สะดวกใช่ไหม
อืม อืมเออเอา
ใช่ค่ะ
โอ้เดี๋ยว
เอาก็
ดีดีดี
ค่อยเล่าให้ฟังครับผม
คุณพ่อบอกเองไม่ใช่เหรอว่าให้
หยุด
เจริญเจริญ
ยายดู
พอแล้ว
เจริญ
ต่อไป
เอ้ายังมีอีกยังไม่หมดอีก
จะ อัน หาค้นหาเอง
อ้าวคนไหน
จริงจังมากเลยคนนี้นะครับผมปล่อยมุกอะไรก็ไม่ได้สักอย่างเลยนะครับ
อันนี้อะไรนี่อะไรอย่างเรามัน
คืออะไรอ่ะลูก
อะไรเนาะนี่
เอาไปโชว์เอาไปโชว์
เอาก็มันคืออะไรครับ
อะไร
มันก็คือเป็นกิฟที่เอาไว้เล็กๆอะที่เห็นยายชอบเอาปากเนี้ย
โอ้ โอ้
เขาเรียกว่ากระจกเหรอลูก
ไม่ใช่ มันคือกิฟที่เอาไว้ปัก
ฮะ อ๋อกิฟคุณยายไม่ต้องแกะคุณยายมันเป็นกิฟนี่ไงกิฟดำ
โอ้ กิ๊บเหรอ โอ้กิ๊บดำ
โอ
โบเก้บอกว่าคุณยายใช้ตล้อดว่าอย่างนั้นค่ะ
โอ
กิฟด้ำมี
เห็นยาย
ไปต่ออีกโอ้ทำไม
อะไรอีก โอ้
แน่นอนจังเลย
นี่นะคะก็จะเป็นกิฟที่คุณยาย
กิ๊บ
เอาติดให้ยายด้วยติดให้ยายด้วย
ได้นะ
โอ้กิ๊บกิ๊บกิ๊บ
เร็ว เอาแต่งให้ยายเร็วติดให้ยายด้วย
โอ้
โอ้ทำไมติดตรง
เอาติดสวยๆหน่อยสิล่ะนะ
นี้สิติดตรงนี้
มันสวยนะทุกคน
โห
กันแบบนี้สิ
พ่อคิดว่าเป็นไลน์ pop-up นะ
ผมก็ไม่มีอยู่
เอาเร็วหมดแล้วยังจะปิดคลิปแล้วนะครับ
หมดยังอ้าวเรียกค่ะ
หมดยังอะ
หมดหรือยังขนาดตัวเองแพ็คของยังไม่รู้ว่าหมดหรือยังดูโอ้ยมีอะไรครับ
อันนี้คือปิดจบด้วยอันสุดท้าย
ทำไมมันเยอะ
จ้า
เปิด
จัง
จ้าจ้า
เลย
เลย
เดี๋ยวอ่านเอง
อ่านได้บ่เนาะจุน้อยไปนี่
โอ้โหยาวเกินละ
อ่านแป๊บนึง
เอาอ่านให้ฟังอ่านให้ฟัง
อันนี้แกอ่านให้ฟังลูกเขย
เอา
ขอให้อยู่นานๆมีความสุขมากๆนะครับ
นู่นเอาป้าไป เอาใครอีกคะ
หลาน
หลานคือใครอ่ะ
โอเค
เอาเหรอพ่อไม่รู้นะนี่
ว่ามันก็เขียนยาวสุดเลยนะ ขอให้คุณยายมีความสุขสุขภาพแข็งแรงอยู่กับลูกหลานนานๆอยู่เป็นร่มโพล่มไทรให้กับลูกหลานนานๆนะคะขอให้ยายหายไวๆ ค่ะ
นั่นมันคือคำอวยพรต้นคลิปนี่นา
สาธุ
จำมาอย่างดี ต่อไปจะเป็น
หมดยัง
ลูกค่ะลูกของคุณยายนั่นก็คือแม่บุ๋มค่ะ
อืม
เป็นจบสิ่งอันสุดท้ายนะก็คือ
อืม
มีความสุขกายสุขใจ
อืม
อยู่เป็นร่มโพ ใส่ให้
ลมโพไซก็มี
ลูกคนลูกชาย
ไม่แบบเจ็บใจจริง
เออ
ลูกหลานนานๆค่ะ
Happy birthday
Birthday to you
มวนไลฟ์ปวดปวด
ดูติดกิฟ
โอเคเอาปิดคลิปหน่อยคร
แม่ขอติดกิฟให้ยายใหม่ได้ปะ
ับ
แม่ขอ
ใครนะคะชอบก็อย่าลืมกด <laughs> ใครนะคะก็จะชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ BOKEH TV แล้วก็ต้อยข่าวจานใน TikTok ด้วยนะคะผู้ติดตาม30 คนค่ะไปกดติดตามขอให้ด้วยนะคะบ๊ายบาย ขอบคุณผู้ติดตาม 1,000 คนค่ะ
ค่ะ